ขอฝากคลิปนี้ไปถึงไอ้พวกรัฐบาลหน่อยนะ เฮ้ย ทำไมมันยุ่งยากเหลือเกินวะไอ้กับเงินเยียวยาที่มึงจะให้เขาเนี่ย เงินจากภาษีประชาชนเนี่ย และเงินเนี่ย มันเป็นเงินมาจากองค์สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ท่านประทานมา ทำไมมันต้องมีขั้นตอนยุ่งยากมากเลยวะ กูงงกับพวกมึงเหลือเกิน เวลามึงหาเสียงทำไมมึงไปหาเขาเจอ เวลามึงหาเสียงทำไมมึงรู้ว่าบ้านหลังนั้นมีกี่คนบ้านหลังนี้มีกี่คน แล้วทำไมเวลามึงจะเยียวยาเขาเนี่ยทำไมมึงต้องขั้นตอนยุ่งยากอะไรด้วยวะ ต่อแถวกันเป็น โอ้โห คนจะอดตายกันอยู่แล้ว คนจะตายเขาเหนื่อยกับการน้ำท่วมเขาก็จะตายกันอยู่แล้วก็ต้องไปยืนต่อแถว ถ่ายเอกสาร มันคืออะไรวะ มันอะไรนักหนากับพวกมึงเนี่ยกู ทำให้เหมือนตอนที่มึงหาเสียงอะ ทุกคนมันมีทะเบียนราษฎร์หมดทุกคนเว้ยอันนี้เขาก็ต้องไปคลำหาเหรียญบาทตามพื้นบ้าน ตัวเองว่ามันมีเหรียญบาทเพื่อไปถ่ายเอกสารเพื่อจะไปรับเงิน กูไม่เข้าใจเนี่ยองค์พระเจ้าอยู่หัวเนี่ย ทรงประทานมาให้อีกแล้วคนละ20,000กูยังไม่เห็นนายกเลยว่าเฮ้ยนายกมันร่ำรวยขนาดนั้นมันจะเอาเงินส่วนตัวบริจาคสักกี่บาท กูรอดูยังไม่เห็น จำไว้ประชาชนมีทะเบียนราษฎร์มึงตรวจสอบได้มึงไม่จำเป็นต้องให้เขาไปลงทะเบียนหาเหวอะไรหรอกเพราะเขาจะตายกันอยู่แล้ว พวกมึงนี่มันเหลือเกินจริงกูว่าแล้วมันต้องเป็นแบบนี้ประชาชนจะรับอะไรจากรัฐบาลแต่ละทีกูต้องเหนื่อยกูต้องทะเลาะกันก่อนกูต้องไปยืนแซงคิวตีกันก่อน ทุกเรื่อง มึงทำให้มันง่ายหน่อยดิเงินของประชาชนเว้ยเงินมันมาจากภาษีประชาชนไม่ใช่เงินส่วนตัวของมึง เงินเนี่ย องค์พระเจ้าอยู่หัวประทานมาด้วยและเงินจากภาษีประชาชนมึงไปหาเสียงมึงไปหาเขาถึงบ้านได้ แต่พอเขาจะรับเงินเยียวยาเขาก็ต้องยุ่งยากไปต่อแถวต่อคิวตากแดด ฝากไว้ด้วยทำอะไรมันเร็วหน่อยเว้ย แม่ง ห่วยบรรลัยห่วยทุกเรื่องมึงอ่ะฝากไว้ด้วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันนะ